เราจะมาในช่วงพาไป Check in สวยมาก คือน้องผีเสื้อเต็มเลย เย้สวัสดีค่ะข้าวนะคะ StoryRice วันนี้เราจะมาในช่วงพาไป Check in ซึ่งวันนี้ที่เราจะพาไป Check in กันเนี่ยก็จะเป็นที่จังหวัดนครนายก จุดหมายปลายทางของเราก็คือเขาช่องลมนั่นเองแล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับพี่ดอนเย้ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่า เออเราจะเจอสภาวะอากาศประมาณไหน เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนฝนตกทั้งคืนเลยแล้วก็ก็คือลุ้นนะว่าวันนี้จะหยุดตกไหมคือจริงๆอ่ะดูพยากรณ์อากาศมาแล้วแหละว่าวันนี้
ฝนตกครับ
คือจะมีฝนค่อนข้าง ทั่วประเทศ
เป็นครั้งแรกของการไปอะไรนะเขาช่องช่องลม
เขาช่องลมแล้วเขาบอกว่าช่วงที่น่าไปที่สุดก็จะเป็นช่วงกรกฎาสิงหากันยานะคะเพราะว่าจะเป็นช่วงที่กำลังมีฝนแต่ว่ายังไม่เยอะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเขาบอกว่ามันจะมีประเภทแบบลำธาร
ใช่มีน้ำไหล
กับ ทุ่งหญ้าเขียวๆ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ทันทีที่มาถึงนะคะ เราจะมาที่บริเวณนี้เพื่อจองคิวเรือที่จะใช้ไปเขาช่องลมกันนะคะ
ฝนตก สวยมาก สวยมาก แล้วเราต้องเดินลงไป ประมาณสองร้อยกว่าขั้น ตรงนู้น คือว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาจะไม่มี แบบเหมาลำปกติจะมีเหมาลำคือราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้เราจะมาเป็นแบบจอยกรุ๊ปก็คนละสองร้อยบาท ที่คนขับเรือเขาบอกว่าวันนี้น้ำเยอะเพราะว่ามันมีฝน น้ำมาเป็นสีเข้ม ข้างล่างอ่ะค่อนข้างเชี่ยว เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดู คือน้องผีเสื้อเต็มเลย
ก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราลงไปถ่ายรูปก็จะเป็นจุดที่หนึ่งนะคะ ก็คือต้นน้ำค่ะ ส่วนตอนนี้เรากำลังจะไปจุดที่สองก็คือเขาช่องลมค่ะ
พี่ดอนเป็นไงคะวันนี้ เจอครบไหมคะ ครบเลยไหมคะ
ครบครับ
ทั้ง
ทั้งฝนทั้งแดด ทั้งเย็น ทั้งหิว
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของเขาช่องลมนะคะ
ที่สอง
จุดที่สองที่เรือมาปล่อยลงนะคะ
เรือพามาจอดที่ถ่ายรูป
ใช่ ตรงนี้ก็ไม่มีฝนเลย
และนี่ก็คือเขาช่องลมนะคะ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมากๆเลย สำหรับใครที่ต้องการได้บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ก็ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง ก็รับรองเลยว่าถ้ามาเช็คอินที่นี่แล้วจะได้รูปสวยๆกลับไปอย่างแน่นอน อย่างกับอยู่ต่างประเทศเลย
จับยากจับยาก หมูหมูนะ
เตรียมกำหญ้า <laughs> โอเคไหม เราก็ อยู่ในช่วง ทดสอบข้อเข่านะคะ ตอนนี้ ทุกคน ไกลมาก เดินกันต่อไป ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีหรอกแค่นี้เอง
ค่ะก็ขออนุญาตปิดท้ายคลิปด้วยภาพสวยๆจากเขาช่องลมนะคะ ยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับข้าวด้วยแล้วก็มาดูกันว่า อี พี ต่อไปข้าวจะพาไปเช็คอินที่ไหนกัน ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ